สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอเลขดับหลักร้อยนะครับสูตรที่8เลขดับหลักร้อยเป็นสูตรที่8นะครับผมนะแนวทางย้อนหลังตั้งแต่วันที่1เมษายน64นะครับผมนะ ก็ประมาณ11งวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ11งวดนะครับรวมวันที่16นะครับก็จะเป็น12นะครับนะ ก็ดับตั้งแต่วันที่1เมษายนนะครับก็แนวทางย้อนหลัง1เมษายน64นะครับมาดูวันที่1กันยานะครับผม หลัก10บนหลัก10ครั้งที่4หลัก10บน หลัก10ครั้งที่4นะครับ10บน10ครั้งที่4บวกด้วย2คงที่นะครับนะ55เป็น10บวก2เป็น12ได้2เป็นเลขดับบวก4 7 5หลักร้อยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข2นะครับ2ดับ2ไม่มาและก็วันที่16นะครับ16กันยา7 2นะครับ9บวกอีก2ก็เป็น11นะครับ เอางี้ก็ได้ครับ2บวก2เป็น4 4บวก7เป็น11นะครับได้1เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ